สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเราจะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆ ราคาโดนๆ กับ Youtube Premium สอง เดือน หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท จากปกติเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท Youtube Premium ทำอะไรได้บ้าง รับชมคลิปไม่มีโฆษณา ปิดหน้าจอใช้งาน รับชมคลิปขณะใช้แอปอื่น ดาวน์โหลดคลิปไว้รับชมขณะออฟไลน์ได้ แถมฟรี YouTube Music ซื้อครั้งเดียวได้ถึง สอง แอป สำหรับท่านใดที่รับชมคลิป และกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อดีหรือไม่ ร้านมีรีวิวจากลูกค้าที่ซื้อจริงกับทางร้านมากกว่า สองพันห้าร้อย คอมเมนต์ และร้านเปิดมานานมากกว่า สอง ปีแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นดีๆ ราคาถูก สามารถแอดไลน์ ไอ ดี แอท เก้าห้าห้า แซด ไอ พี เอ แซด หรือกดลิงก์แอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือหากท่านใดที่สะดวกซื้อผ่าน Facebook ร้านจะแนบลิงก์ Facebook ของทางร้านไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ